ครับสวัสดีพี่พ่อแม่ FC ลาวอิงสาวน้อยเพชรแพง FC ช่องทรง ชาแนลครับหลวงปู่ก็วันนี้ก็เจออีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้ป้ายขาวนะครับเนาะป้ายขาวครับ อ้าวดูเอาครับทะเบียน1524เนาะ เจิมรถให้กับญาติโยมครับ เจิมแล้วก็รดน้ำมนต์กับพรมน้ำมนต์เอา เออเออเออ เออ เออ A B C D E A A A เอาน้องเมยท่องใหม่เร็วท่องใหม่เร็ว น้องเมยน้องเมย น้องเมยท่องใหม่เร็ว A B C D E A A B I เออเออ เอาเร็วๆขึ้น เออ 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 โอ้พาเขาไปเที่ยว
ไอ้เบญจมาศบ้านอะไรนั่นนะ
โอ
ไป้จักไปถ่ายรูปสัก
กำลังสวยกำลังนั่นเลยตอนนี้ ดอกกำลังสวยกำลังสวย
ต้นไม้
อ้าว นี่เจิมแล้วเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับแล้วนี่อ้าวครับผม
ลุงลานไม่ได้คุยกับหลวงปู่สำกับแล้ว
ถ้าจะนั่งคุยกับหลวงปู่ต้องวันธรรมดาถ้าว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนแน่น ต้องเป็นวันธรรมดา แต่ยังไม่ตอบไม่อะไรเลย คือมันนอนตื่นหรือว่าคือยังไง อืม
นะพี่ไม้กลับแล้วนะโอ๊ย
บ๊ายบายบ๊ายบายทำไม
น้องเมยไปไหมพี่ไม้กัดยายเป่าให้หน่อย
มันกัดตูดพระอำเข่าเลย กัดตูด เข่าเก่งมัน
อืม
เป่าให้หน่อยนี่พี่ไม้กัดยาย
ตูดพระอาจารย์
โอ้ยเจ็บเลยเนี่ยดูเห็นไหมเลือดเลยขนาดพี่ไม้กัดยาย
มันมือกัด เมื่อวานมันกัดพี่โต
อืม
โอ๊ย
อ๋อ
เบื่อหลวงปู่ได้
อืม
กะจะลากลับหลวงปู่จะพากลับไป
อืม
บายบายไปละ ไปไหมเจอกันใหม่ ไปเที่ยวไหม เอาพรุ่งนี้คืนนี้ไม่ไปสะเดาะเคราะห์นี่ เย็นนี้
โอ้ยจะเด็บไปไอ้นี่ดูเขาไปขายของ
วันนี้วันอาทิตย์
เออ
เราลาหลวงปู่
นานาพรุ่งนี้เขามียังมีตักบาตรอีกไหม
มี
วันสุดท้ายใช่ไหมพรุ่งนี้
ใช่ วันสุดท้ายเรียง
อ้าวลูกหลานญาติโยมครับมาแล้วอาบน้ำมนต์แล้วครับมาถวายนะครับก็จะ เดินทางกลับนะครับเนาะเอา เดินทางปลอดภัยปลอดภัยทุกทุกคนนะครับเนาะ อืม อืม ครับเอา ชุด มาก่อนกลับเอาชุดใหม่ก็กำลังมานะครับกราบหลวงปู่มาถวายน้ำดื่มนะครับเนาะ
นี่นะไม่อยากให้มันปวดเนี่ยปวดอะไร
ครับเอาหลวงปู่พรมน้ำมนต์ให้นะครับเนาะถวายน้ำดื่ม ถวายนมนะครับเนาะหลวงปู่ก็พรมน้ำมนต์ให้นะครับเนาะโชคดีมีชัย ครับสำหรับคลิปนี้และนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้เลยนะครับเด้อพบกับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ